เมื่อ สามสิบ ปีก่อน ไม่มีใครเคยคิดว่า พืชผลเหล่านี้จะปลูกได้ในเมืองไทย และเช่นกัน ไม่มีใครเคยคิดว่าจะเห็นภาพเหล่านี้เกิดขึ้นกับชาวเขาบนดอยสูง ชาวเขากับพืชผลเมืองหนาวเป็นไปได้อย่างไร ปัจจุบันบริเวณเทือกเขาสูงทางตอนเหนือของประเทศไทย ได้กลายเป็นแหล่งผลิตพืชผลเมืองหนาวและกึ่งเมืองหนาวหลายร้อยชนิด แต่นั่นไม่สำคัญเท่ากับพืชพันธุ์เมืองหนาวเหล่านี้ คือพืชทดแทนการปลูกฝิ่น ฝิ่น พืชเสพติดที่เคยทำรายได้อันน้อยนิดให้กับชาวเขา แต่สร้างผลเสียหายใหญ่หลวงแก่สังคมไทยและนานาประเทศ ปัจจุบันไร่ฝิ่นหายไปจากประเทศไทยจนหมดสิ้น ปฏิเสธไม่ได้ว่า ความสำเร็จเป็นผลมาจากโครงการเล็กๆของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โครงการซึ่งเกิดจากสายพระเนตรอันยาวไกลของพระองค์ โครงการหลวงโครงการหลวงได้เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตให้กับราษฎรกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คน ให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด พวกเขามีรายได้เพิ่มขึ้นจากการปลูกพืชชนิดใหม่ ซึ่งมากกว่าฝิ่นหลายสิบเท่าตัว ไร่ฝิ่นเปลี่ยนสภาพเป็นแปลงพืชผักผลไม้ดอกไม้เมืองหนาว จำนวนมากกว่า สามร้อยห้าสิบ ชนิด ในพื้นที่ชุมชนชาวเขากว่า สามหมื่นห้าร้อย ครอบครัว ป่าไม้ที่เคยถูกแผ้วถาง เผาทำลาย ได้รับการฟื้นฟูและปกป้องดูแล แน่นอน พวกเขามีความสุขมากขึ้นกว่าแต่ก่อนย้อนหลังไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จไปเยี่ยมเยียนราษฎรบนดอยสูงทางตอนเหนือของประเทศไทย ทรงพบกับชาวเขาที่มีความยากจนแร้นแค้น ที่ดำรงชีพอยู่ด้วยการปลูกฝิ่นและบุกรุกทำลายป่าเพื่อทำไร่เลื่อนลอย ป่าต้นน้ำลำธารถูกทำลายเป็นจำนวนมาก ในครั้งนั้นเอง พระองค์ทรงมีพระราชดำริตั้งโครงการหลวงขึ้น เพื่อช่วยเหลือพัฒนาอาชีพให้ชาวเขา เพื่อให้พวกเขามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ขจัดการปลูกฝิ่น และฟื้นฟูป่าต้นน้ำลำธาร โครงการหลวงเริ่มดำเนินการด้วยงานวิจัยและทดสอบหาพันธุ์พืชที่เหมาะสมกับสภาพภูมิประเทศและภูมิอากาศบนดอยสูง ซึ่งในสมัยนั้นยังเป็นของใหม่ของไทย พืชผักส่วนใหญ่ต้องนำเข้าจากต่างประเทศ เวลาผ่านไป จากการค้นคว้าทดลองอย่างต่อเนื่อง พืชผักที่ผ่านงานวิจัยหลายสิบชนิด เริ่มนำไปส่งเสริม พร้อมถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการเพาะปลูกให้เกษตรกร เพื่อแก้ปัญหาเรื่องปากท้องก่อนเป็นอันดับแรก ถ้ามีเหลือก็ขาย พร้อมทั้งเข้มงวดเรื่องลดพื้นที่ปลูกฝิ่นอย่างค่อยเป็นค่อยไป เป็นเวลานานนับสิบปี จากพืชผักที่ปลูกเพื่อเป็นอาหาร เริ่มขยายขายออกสู่ท้องตลาด จากพืชผักไม่กี่ชนิดในช่วงเริ่มแรก ผ่านงานวิจัยและทดสอบอย่างต่อเนื่อง จนเพิ่มจำนวนมากกว่า สามร้อยห้าสิบ ชนิด ในที่สุด ไร่ฝิ่นก็หายไปจากพื้นที่ของประเทศไทยโครงการหลวงมีระบบการตลาดครบวงจรตั้งแต่เริ่มปลูก การจัดการหลังเก็บเกี่ยว คัด บรรจุ และขนส่ง เพื่อนำผลผลิตจากเกษตรกรในโครงการส่งขายทั่วประเทศ ซึ่งปัจจุบันผลผลิตของโครงการหลวงได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย สามารถนำรายได้กลับคืนสู่เกษตรกรมากกว่าปีละ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาทโครงการหลวงได้นำระบบประกันคุณภาพมาใช้กับผลผลิตของโครงการ เพื่อเป็นหลักประกันในเรื่องความสด สะอาด ปลอดภัย ทั้งกับผู้บริโภค ตัวเกษตรกร และสิ่งแวดล้อม เริ่มต้นตั้งแต่แปลงเพาะปลูกและแหล่งน้ำที่สะอาดปราศจากสิ่งปนเปื้อน โดยการปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ของระบบการเพาะปลูกที่ดี ซึ่งรับรองโดยกรมวิชาการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ การจัดการหลังการเก็บเกี่ยวที่มีคุณภาพ เพื่อยืดอายุความสดของพืช และสามารถเก็บรักษาไว้ได้นาน ด้วยระบบเย็นเร็วที่ทันสมัย โรงงานคัดบรรจุ และโรงงานแปรรูปผลผลิตที่ดำเนินการภายใต้ระบบประกันคุณภาพ หลักเกณฑ์และวิธีการผลิตที่ดี และระบบวิเคราะห์อันตรายและจุดวิกฤตที่ต้องควบคุมตามมาตรฐานโคเด็ก โครงการหลวงถือเป็นโครงการแรกที่สามารถขจัดพื้นที่ปลูกฝิ่นโดยวิธีการสร้างสรรค์ ด้วยแนวทางการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติบนที่สูงอย่างถูกต้องเหมาะสม โดยอาศัยองค์ความรู้จากงานวิจัยนำไปส่งเสริมและพัฒนาให้ชาวเขาหันมาปลูกพืชเมืองหนาวทดแทนการปลูกฝิ่นได้เป็นผลสำเร็จอย่างงดงาม ทำให้ไร่ฝิ่นหายไปจากประเทศไทยอย่างถาวร ผลจากความสำเร็จทำให้ได้รับรางวัลแม็กไซไซในสาขา International Understanding เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด และรางวัลโคลัมโบแพลน จาก The Colombo Plan Drug Advisory Program ดี เอ พี ในฐานะเป็นองค์กรเดียวของโลกที่แก้ไขปัญหาการปลูกฝิ่นโดยการปลูกพืชทดแทนเป็นผลสำเร็จ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก แม้จะประสบผลสำเร็จอย่างงดงาม แต่งานของโครงการหลวงภายใต้การบริหารงานของมูลนิธิโครงการหลวงยังไม่หยุดเพียงเท่านี้ แต่ยังคงเดินหน้าทำงานวิจัยต่อไป เพื่อบุกเบิกหาพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์ใหม่ ตลอดจนวิธีการจัดการใหม่ๆ เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ดังกล่าวให้กับเกษตรกร เพื่อนำไปปรับใช้อย่างต่อเนื่อง มูลนิธิโครงการหลวงจึงเป็นองค์กรสาธารณประโยชน์ที่มุ่งมั่นในการเสริมสร้างความผาสุกของประชาชน และความสมบูรณ์ของสภาพป่าต้นน้ำลำธาร ที่เป็นแบบอย่างและเป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับงานบนที่สูงที่มีคุณค่าของประเทศไทยและนานาชาติ